โรงพยาบาลชายแดนเฮลั่น ไทยไม่ต้องแบกภาระค่ารักษาชาวเขมร ประหยัดงบหลายพันล้านบาทต่อปี ช็อกหนัก คนเขมรแอบสวมสิทธิ์ 30 บาท รักษาฟรี แตกตื่นทั้งชายแดน ข่าวนี้ทำเอาคนไทยทั้งประเทศถึงกับอ้าปากค้าง หมอชายแดนลุกขึ้นแฉ ชาวเขมรแอบสวมบัตรทอง 30 บาท รักษาฟรีเหมือนเป็นคนไทย ซ้ำยังเบียดคนไทยแท้ๆ ให้ต้องนอนรอเตียงหน้าห้องฉุกเฉิน แต่ล่าสุดมีข่าวดีสุดปัง โรงพยาบาลชายแดนเฮลั่น หลังรัฐบาลเริ่มเคลียร์ระบบ ไม่ให้ไทยต้องแบกภาระค่ารักษาชาวเขมรอีกต่อไป ประหยัดงบได้หลายพันล้านบาทต่อปี ย้อนเบื้องหลังดราม่าสุดจี๊ด เรื่องมันไม่ธรรมดา เพราะมันเริ่มจากคุณหมอใจกล้า ในโรงพยาบาลชายแดนแห่งหนึ่ง ออกมาเปิดโปงผ่านโซเชียลว่า มีชาวเขมรปลอมชื่อ ปลอมที่อยู่ แถมยังถือบัตรทองแบบไทยๆ มานอนรักษาฟรี คนไข้ไทยรอเตียง รอหมอ จ่ายค่ารักษาเต็มๆ แต่คนต่างชาติมาเนียนฟรี แถมพ่วงลูกเมียมาด้วย ว่าแล้วก็ขำไม่ออก เพราะมันไม่ใช่คนสองคน แต่มาเป็นขบวนการจัดตั้งเหมือนทัวร์สุขภาพข้ามชาติ เปิดรายงานภาวะสังคมไทย ไตรมาส 4 และภาพรวมปี 2567 พบค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เรียกเก็บไม่ได้จากคนต่างด้าวพื้นที่ชายแดนไทย จำนวน 2,315 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2566 ถึง 12.6% ขณะที่ข้อมูลชายแดนไทยกัมพูชา เข้ามารับบริการด้านสุขภาพทั้งสิ้น 160,000 ครั้ง ค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บไม่ได้ 277 ล้านบาท การที่คนเขมรแหกข้ามแดนรักษาโรคฟรีในไทย กลายเป็นดราม่าระดับประเทศ เมื่อโรงพยาบาลชายแดนไทยกลายเป็นคลินิกสากลข้ามชาติ ใครเจ็บ ใครป่วย ใครไอ ใครไข้ ไม่ต้องจอง ไม่ต้องรอวีซ่า แค่พูดไทยได้นิดเดียวก็ได้เตียงนอน แถมยาอีกถุงกลับบ้านฟรีๆ เบื้องหลังที่คนไทยฟังแล้วมีเคือง เรื่องนี้ต้องเล่าย้อน เพราะมันเป็นที่รู้กันทั่วชายแดนว่า โรงพยาบาลเขมรนั้นอุปกรณ์โบราณ หมอหายาก และยาก็เหมือนสมุนไพรเคี้ยวเล่น คนไข้ต้องนั่งรอใต้ต้นไม้ พยาบาลก็มีไม่เพียงพอกับพัดลมไม่กี่ตัวที่หมุนได้บ้างไม่ได้บ้าง ขนาดคนปวดฟันยังแซวว่า ถ้าจะถอนฟันต้องจุดธูปก่อน เพราะมีสิทธิ์เลือดไม่หยุด ไทยกลายเป็นศูนย์กลางรักษาแห่งอาเซียนแบบงงๆ เมื่อสถานการณ์ฝั่งโน้นแย่ขนาดนี้ คนเขมรเลยข้ามมาฝั่งไทย บางหมู่บ้านมาทั้งครอบครัว บางรายพาลูกพาเมีย พาย่าพาตามาครบ เหมือนทัวร์สุขภาพพร้อมถุงข้าวเหนียว แถมมาแล้วก็เจ็บฟรี หาหมอฟรี ค่ายาฟรี เตียงนอนฟรี บางครั้งยังมีคนไทยใจดีซื้อน้ำให้ฟรีอีกต่างหาก โอ้โห ขนาดคนไทยแท้ๆ ยังต้องนั่งรอคิวจนหายป่วยเอง แม้จะเป็นหลักมนุษยธรรมที่หมอไม่อาจปฏิเสธการรักษาคนป่วยได้ แต่ประเทศไทยต้องแลกด้วย ภาระงบประมาณ เตียงโรงพยาบาล บุคลากรที่เหนื่อยจนจะกลายเป็นคนไข้ซะเอง ประเทศไทยคือผู้เสียสละระดับชาติ จากข้อมูลภายในมีการประเมินว่า ประเทศไทยต้องแบกรับภาระค่ารักษาชาวเขมรหลายพันล้านบาทต่อปี เงินที่ควรใช้กับคนไทย กลับถูกแบ่งให้กับคนต่างชาติที่สวมสิทธิ์ มาด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวมบัตรทองคนไทย แอบอ้างชื่อญาติที่อยู่ฝั่งไทย หรือบางคนถึงขั้นแต่งงานปลอมเพื่อได้สิทธิ์รักษาฟรี ถึงเวลาเปลี่ยนแปลง หมดเวลาของฟรี เปิดโปงแผนเหนือเมฆ บัตรเดียว รักษาฟรีได้ทั้งหมู่บ้าน แฉหมดเปลือกขบวนการสวมบัตร 30 บาทของคนกัมพูชา ข้ามแดนมารักษาฟรีในโรงพยาบาลไทย จนหมอหนุ่มถึงกับงง นี่รักษาคนไข้หรือกำลังสืบคดี เรียกได้ว่า บัตรใบเดียวรักษาได้ทั้งกัมพูชาเลยทีเดียว เรื่องนี้พูดเลยว่าทั้งจริง ทั้งฮา ทั้งน่าตกใจ เพราะหลังจากมีประเด็นดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์ว่า ชาวกัมพูชาหลายราย ใช้บัตรประชาชนคนไทยสวมสิทธิ์บัตรทอง 30 บาท มารักษาที่โรงพยาบาล ก็มีหลายคนทยอยออกมาแฉแบบไม่ไว้หน้า แต่ที่เด็ดสุดคือ คุณหมอหนุ่มคนหนึ่งออกมาเล่าเรื่องย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 ปีก่อน ตอนยังเป็นหมอเอ็กซ์เทิร์นฝึกงานที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอยู่ติดชายแดน ย้อนไปเวลากับเคสลุงปริศนาแห่งแดนเขมร วันนั้นเป็นวันธรรมดาที่มีคนไข้มากมาย จนกระทั่งคุณหมอได้เคสหนึ่ง ลุงวัยกลางคน ปวดหัว และมีโรคประจำตัวเป็นความดัน ตอนซักประวัติก็เริ่มแปลกๆ ลุงพูดไทยไม่ค่อยชัด ตอบคำถามไม่ตรงคำถาม ผลเลือดก็แกว่งขึ้นแกว่งลง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร่วง เหมือนรถไถเบรกแตก คุณหมอเลยเริ่มระแวงว่า หรือว่าลุงจะไม่ใช่คนไทย เคสนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ อาจารย์หมอลงสนามเอง คุณหมอรีบเอาเคสนี้ไปปรึกษาอาจารย์หมอ แล้วทั้งทีมก็เริ่มโฟกัสหนัก ลุงเป็นใคร มาจากไหน ทำไมชื่อไทยแต่พูดไทยไม่รู้เรื่อง พอตรวจเอกสาร โป๊ะแตก บัตรประชาชนที่ลุงถืออยู่ ไม่ใช่ของลุง แถมยังเป็นบัตรที่ใช้กันทั้งหมู่บ้าน แบบแชร์กันเหมือน Netflix ความจริงที่พีคกว่านิยาย เรื่องราวมันคือแบบนี้ ในหมู่บ้านฝั่งกัมพูชา มีคนหนึ่งเก็บบัตรประชาชนคนไทยได้ ใครจะข้ามไปหาหมอฝั่งไทย เอาบัตรใบนี้ไปยื่น ใช้ได้แน่นอน และมันก็ใช้ได้จริง เพราะระบบตรวจสอบสิทธิ์ของไทยยังหลุนเหมือนกางเกงคนลดน้ำหนัก แผนลับสวมตัวเป็นคนในบัตร กลุ่มเป้าหมายคือลุงๆที่มีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับเจ้าของบัตร ก็แค่โกนหนวดหน่อย ทำหน้าเศร้าๆ แล้วเดินเข้าโรงพยาบาล เป็นลุงในบัตรภาค 1 วันนี้ พรุ่งนี้อาจจะเป็นลุงภาค 2 ภาค 3 ก็ได้ สุดท้าย พอคุณหมอและอาจารย์เริ่มไล่บี้ ซักหนัก ยึดบัตรไว้เพื่อตรวจสอบ ลุงก็หายตัวไปแบบไร้เงา เหมือนโดนวาร์ปกลับปอยเปตทันที คุณหมอเล่าว่า สิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่แค่เคสลุง แต่คือทำไมบัตรประชาชนคนไทยหาย แล้วไปอยู่ในมืออีกประเทศ ระบบการยืนยันตัวตนของโรงพยาบาลไทยหละหลวมไปหรือเปล่า และที่สำคัญ งบประมาณที่ใช้ไปกับคนไข้ที่ไม่ใช่คนไทย คือภาระที่คนไทยต้องจ่าย สรุปแบบเข้าใจง่ายๆ แต่จุกอกหนัก ประเทศไทยยังเป็นเสาหลักให้กัมพูชา ทั้งด้านไฟฟ้า น้ำประปา และตอนนี้ก็รวมถึงการบริการสุขภาพด้วย แต่การช่วยเหลือเพื่อนบ้านควรอยู่ในขอบเขตของกฎหมายและคุณธรรม ไม่ใช่ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ ใช้บัตรใครก็ไม่รู้ เข้ามารักษาฟรีจนระบบพัง ฝั่งไทยป่วยจริงยังรอคิว ฝั่งเขมรแค่มีบัตรก็ได้เตียงก่อน บทเรียนสุดท้ายจากคุณหมอหนุ่ม การแพทย์ควรให้ความช่วยเหลือในยามจำเป็น แต่เมื่อความจำเป็นถูกเปลี่ยนเป็นช่องทางเอาเปรียบ เราก็ต้องกล้าตั้งคำถาม และกล้าปรับปรุงระบบ เพื่อให้ความช่วยเหลือของเรามีความเป็นธรรม ไม่ใช่ความโง่เขลา ล่าสุด หมอชายแดนยิ้มได้ครั้งแรกในรอบปี หลังรัฐบาลปิดด่านเข้ม คนไข้หายวับ หมอเฮทั้งโรงพยาบาล ในที่สุดหมอก็ได้พัก ไม่ต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ 24 ชั่วโมงอีกต่อไป ต้นเรื่องมาจาก TikTok หมอหนุ่มเจ้าของช่องดัง มอร์นิ่งธนพัฒน์ ล่าสุด คุณหมอธนพัฒน์ได้ออกมาแชร์เรื่องราวแทนใจบุคลากรชายแดน ผ่านช่อง TikTok ของตัวเอง พูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ขัน จนคนดูแห่แชร์กันทั่วประเทศ ตอนนี้หมอได้พักหายใจบ้างแล้วครับ หลังจากรัฐบาลเริ่มควบคุมการข้ามแดนอย่างจริงจัง พูดในแง่ก็คือ โรงพยาบาลชายแดนจากที่เคยแน่นเหมือน BTS ช่วงเช้า ตอนนี้โล่งเหมือนสนามฟุตบอลตอนตี 2 เมื่อการปิดด่านคือยาพาราของหมอชายแดน คุณหมอธนพัฒน์เล่าว่า ตั้งแต่มีมาตรการเปิดปิดด่านเป็นเวลา และตรวจเข้มไม่ให้ต่างด้าวลักลอบข้ามแดนมารักษา จำนวนคนไข้ที่ล้นโรงพยาบาลก็ลดลงแบบเห็นได้ชัด จากที่เคยต้องรับมือคนไข้วันละ 400 ถึง 500 คน เหลือวันละหลักร้อยปลายๆ พอให้หมอได้กินข้าวแบบไม่ต้องกลืนทั้งคำ เบื้องหลังที่คนไทยหลายคนไม่เคยรู้ รู้หรือไม่ว่า ระบบสาธารณสุขไทยต้องแบกรับภาระค่ารักษาและค่ายาชาวต่างด้าวปีละกว่า 3,000 ล้านบาท เงินก้อนนี้มาจากไหน คำตอบคือ จากภาษีเราท่านทั้งนั้น
แต่หมอก็พูดด้วยหัวใจ ไม่เคยเลือกรักษาคนไข้ คุณหมอธนพัฒน์ย้ำว่า หมอไม่เคยเลือกว่า ใครเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ เจ็บปวดถึงมือหมอ ยังไงก็ต้องรักษา เพราะนั่นคือจรรยาบรรณและหัวใจของคนทำงานแพทย์ แซวกันแบบขำๆ แต่เบื้องหลังคือน้ำตาของบุคลากรด่านหน้า ที่ต้องรับภาระมหาศาล ทั้งคนไข้ ทั้งความกดดัน ทั้งงบประมาณ แล้วแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาถูกกฎหมายล่ะ คุณหมอก็ชี้แจงชัดเจนว่า คนที่เข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมาย มีเอกสาร มีประกันสุขภาพ กลุ่มนี้ก็ยังได้รับสิทธิ์รักษาตามปกติ และเขาก็จ่ายเงินเอง ไม่มีปัญหาอะไร แต่ที่เป็นปัญหาคือกลุ่มลักลอบ ที่ไม่ใช่แค่มาขอความช่วยเหลือเฉพาะหน้า แต่มาใช้ระบบเหมือนเป็นพลเมืองไทย โดยไม่เสียอะไรเลย เสียงหมอสะท้อนสังคม หมอไม่อยากปฏิเสธใคร แต่ระบบมันต้องมีขอบเขต สิ่งที่หมออยากสื่อออกไปก็คือ เรายินดีช่วยเหลือเพื่อนบ้านเมื่อเขาเดือดร้อน แต่ถ้าเปิดบ้านให้ใครก็ไม่รู้เข้ามาใช้สิทธิ์เทียบเท่าคนไทย โดยไม่ต้องจ่ายสักบาท ระบบสาธารณสุขเราก็จะล้มแบบเงียบๆ